สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาสอนในส่วนของเทคนิค Rhino นะครับ ก็จะมาสอนในส่วนของtransform นะครับ แล้วก็คำสั่ง array นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ along curve นะครับ ก็คือเราจะเอาลูกกลมๆตัวเนี้ยวิ่งตามเส้นที่เราต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคำสั่งนะครับ คำสั่ง transform ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ transform แล้วก็ นี่ครับ array to along curve นะครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า select object to array นะครับ ก็คือเราต้องการตัวกลมตัวนี้นะครับ แล้วก็ select path curve นะครับ ตัวที่เราจะให้วิ่งตามนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ item ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ผมกำหนดไป 20 นะครับ แต่ผมบอกว่าผมใส่ 10 ได้ไหม ใส่ 10 ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ distance แต่ละตัวก็จะอยู่ที่ 1 100 141.37 นะครับ แล้วก็ orientation load link นะครับ แล้วก็ view เป็น perspective เป็น view นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็คลิกขวาครับ เนี่ยก็ต้องมีทั้งหมด 10 ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูกเลยนะ อันนี้มันเกินมานะครับ อันนี้มันเกินมานะครับ 10 ลูก เมื่อกี้เราบอกว่าเราเอา 9 ได้ไหม เปลี่ยนเป็นนะครับ array นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ base point นะครับ เลือกเป็น 9 ได้นะครับ แต่โปรแกรมจะคำนวณให้ว่าทั้งหมดนี้เส้นนี้สมควรจะมีเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะ บังคับให้มันอยู่บนนี้ได้ไหม ก็อยู่ที่หลายๆท่านนะครับ จะไปประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ แล้วก็คลิกดูนะครับ คลิกดูนะครับ นี่ผมบอกว่าเอาเป็น 100 150นี่นะครับ 150 ได้นะครับ เรากำหนดได้นะครับ แต่ละเส้นเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็น มันจะมีแบบ free form กับ no rotation นะครับ ให้เลือกเอานะครับ แต่ละท่านก็ผมลองเป็น free form ดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็เทคนิคนี้ไว้สำหรับอะไร สำหรับการขึ้น Array Product นะครับ การเอาสมมติใครทำจิวเวลรี่นะครับ จะเอาเพชรเอาพลอยขึ้นไปไว้บนแหวนเรา หรือจะเอารูปทรงต่างๆ ไปไว้บน shape งานเรานะครับ เราก็สามารถที่จะเอาขึ้นไปไว้บนนั้นได้ นะครับ เหมือนหลาย ๆ คลิปผมก็ น่าจะมีคำสั่งบางคำสั่งขึ้นไปให้แล้วนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเอาช้างใส่เข้าไปในผิว surface เรา เราก็สามารถเอาใช้คำสั่ง array surface นะครับเนี่ย transform นะครับ แล้วก็ array surface นะครับ along surface นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะมาสอนตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ กับคำสั่ง transform array along curve นะครับ ครับ สวัสดี